เรื่องลับมาก
No censor.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเรื่องลับมากนะครับ เป็นคำถามที่อาจารย์ไม่ได้ตอบเพราะอาจารย์ไม่ไม่ทราบจริงๆว่าเป็นกุศโลบายหรืออย่างไร
จริงๆเราตีความไม่ออก
นะฮะกับกรณีของคุณอนุทินที่ให้สัมภาษณ์คุณจอมขวัญเรื่องของประเด็นที่ว่าต้องเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นเพราะจะหยุดพลเอกประยุทธ์แต่มีท่านผู้ชมหลายท่านนะก็แสดงความเห็นเข้ามาก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผ่านในสื่อโซเชียลของ Top News บอกว่าเขาอาจจะหมายถึงหยุด ประยุทธ์ที่เป็นสนชครับบางคนก็บอกว่าหยุดจากการเป็นคสชไหมคะหรือบางคนก็บอกว่าน่าจะหมายถึงหยุดพลเอกประยุทธ์ม สี่สิบสี่ เพื่อให้เข้ามาสู่กระบวนการเลือกตั้งหรือเปล่าครับนี่
ก็ดีนะ ตีความกันในแง่ดีค่ะ
แง่ดีก็ดีครับแต่ถ้า
แง่ดีค่ะ
ถ้าตีความในแง่ไม่ดีอันนี้เนี่ย
ไม่พูดค่ะ
ไม่พูด
ไม่เอาไม่พูด
โอเค อ่าท่านผู้ชมครับอ่าอีกหนึ่งเรื่องครับที่เราจะคุยกันเรื่องของดรสมคิดนี่ตอนนี้นั่งผงาดแล้วนะครับใน พรรคสร้างอนาคตไทยแล้วการลงพื้นที่ในภาคใต้ภูเก็ตนะครับก็เพื่อจะงัดข้อกับประชาธิปัตย์แน่นอนอันนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยคือได้เก้าอี้มาเยอะจริงๆประชาธิปัตย์ในภาคพื้นที่ภาคใต้นานต่อนานแล้วนะครับซึ่งก็มีการไปแซะสสภาคใต้ทำอะไร นะฮะมีดีแต่ประกันรายได้ทั้งปีของหมูหมูแบบนี้ใครก็ทำดูสิฮะนี่คือการพูดที่ออกมาเหมือนกับต้องการจะแขวะต้องการจะแซะคนเก่าของประชาธิปัตย์อาจารย์มองว่ายังไงกับการพูดครั้งนี้
ตอบใช้คำผิด
ทำไมครับต้องพูดว่า
ไปใช้คำว่าผงาด ผงาดเนี่ยเขาหมายถึงคนที่ โดดเด่นขึ้นมาเป็นผู้ชนะ
อ้าวแล้วนี้ไม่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 โดดเด่นเหรอครับ
ไม่ผงาด เพราะพอเขาพูดออกมาปั๊บเนี่ยเขาสร้างศัตรูเยอะมาก
เหรอ
เขาไม่ได้ผงาดเลยข้อแรก วันที่เขาพูดวันแรก
ครับ
เขาแซะทั้งพลเอกประยุทธ์และเขาแซะทั้งพลเอกประวิตร
อืม
อันนี้ไปดูข้อความให้ดีนะพี่ไม่พี่ไม่เอาลงรายละเอียดนะ
อ่าอ่าอ่าโอเคแต่เห็นได้ข่าวอยู่
อ่า ไม่ว่าจะเป็นแรงบันดาลใจใจบันดาลแรงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
ครับครับอ่าผมเนี่ยไม่มีหรอกอ่าใจบันดาลแรงผมมีแต่แรงบันดาลใจนี่
อ่า อ่า หรือว่าต้องต้องเก่งเศรษฐกิจไม่ใช่เก่งเอาแต่สั่งอะไรทำนองเหล่านี้
อ่า
มันก็มีเรื่องหลายเรื่องนะคะที่เราคิดว่าเฮ้ย ทำไมออกมาแล้วมันถึงมีคำพูด ที่มันสร้างศัตรู เสร็จแล้วพอไปภาคใต้ ไปแดนเขาอะ
ครับ
ตอบถ้าเกิดพี่ไปบ้านครัวพี่จะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับบ้านครัวที่ไม่ดีนะคะ
ซึ่งไอ้ไม่ดีมันก็มี
อ่าแต่ถ้าพูดนี่อาจจะกลับออกมาไม่ได้ไง
ครับอ๋อ
เข้าใจไหมอ่าหรือถ้าเกิดต้องมาเยี่ยมพี่ในเขตประเวศแล้วต้องมาด่าเขตประเวศนี่มันก็ไม่ดีเหมือนกันนะ
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นพี่คิดว่ามันเป็นการสร้างศัตรูแล้วในขณะเดียวกันเนี่ย
อืม
จะไปพูดว่าเป็นเรื่องของหมูหมูหรือเป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรเนี่ยไม่ใช่นะ คือประชาธิปัตย์ไม่ว่าเขาจะทำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ถ้าบอกเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยมันไม่จริง
อืมหรือเป็นเพราะว่าดรสมคิดเนี่ยมองว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นพรรคใหม่เพราะว่าถ้าใครจะมาโจมตีก็ไม่กลัวแผลก็ไม่มีผลงานก็ก็ยังไม่ได้แบบเด่น
โอ้ยต๊อบ มันไม่จำเป็นที่จะต้องว่ามีผลงานที่เป็นแผลหรอกนะ
อือฮึ
คนเราออกมาเนี่ยไม่ไม่ได้ทำอะไรแต่หน้าไม่สวยเนี่ยคนก็ไม่เอาตั้งแต่แรกละค่ะ
อ่าอ่า
เออเข้าใจไหม
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อันนี้สำหรับตัวพี่เองเลยนะ
อ่าฮะ
พี่ยืนยันกับต๊อบเลยนะ พี่ไม่ชอบพรรคใดก็ตามที่ออกมาแล้ว พูดจายกตนข่มท่านปานประหนึ่งว่าตัวเองนั้นเก่งกว่าใครในสาม่โลก
อา คำที่ถูกต้องใช้ว่าท่านสมคิดเนี่ยพูดจายกตนข่มท่านใช่ไหม <laughs> ไม่ควรจะใช้คำว่าผงาด
ถ้าพังงาดเนี่ยแปลว่าโอ้โหเขาโดดเด่นขึ้นมาเลยมันไม่ใช่
เออ
เพราะว่าพอเขาพูดมาปั๊บเนี่ยอ่ะถามว่า
ครับ
เอฟ ซี ลุงตู่พอใจไหมการที่เขาพูดไม่พอใจ
อ่าฮะ ไม่พอใจ
เอฟ ซี ลุงต้องพอใจไหม
ไม่พอใจ
ก็ไม่พอใจและ เอฟ ซี ประชาธิปัตย์พอใจไหมแล้วตัวสสประชาธิปัตย์เองเขาพอใจไหมที่เป็นแบบนี้
อืม แต่เป็นก็เป็นที่น่าแปลกแล้วก็สังเกตเห็นอยู่อย่างนะครับว่าปกติดรสมคิดเนี่ยแกก็จะไม่ค่อยพูดนะยกเว้นแต่แต่ก่อนก็จะเห็นตามงานงานปาฐกถาเวลาผมไปทำข่าวเนี่ย
เขาจะพูดเป็นหลักการเรื่องของหลักเศรษฐศาสตร์วิธีการบริหารประเทศเพื่อจะทำให้เกิดความมั่งคั่งอะไรต่างๆนานา
อ่า เศรษฐศาสตร์ คือไม่ค่อยเห็นแกพูดในเรื่องประเด็นทางการเมืองอ่ะ
นั่นไงหลายคนช็อก
ใช่ผมงงมากเลย
หลายคนช็อก แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย อ่ะคนก็หวังนะ หวังว่าพรรคคุณพีรพันธ์จะเป็นการเมืองแนวใหม่
อืม
หวังว่า พรรค อะไรนะอนาคตไทยเนี่ยก็จะเป็นแนวใหม่
อนาคตไทย สร้างอนาคตไทย
ซึ่งมันมีพรรคใหม่ที่เกิดขึ้นหลายพรรค
ครับ
แต่พรรคอื่นเนี่ยหลายคนยังไม่ค่อยจะมองเรื่องแนวใหม่เท่าไหร่นัก
อืม
นอกจากพรรคของคุณพีแล้วก็พรรคของทางด้านกลุ่มนี้นะคะ
อืม
แต่คุณพีออกมาฟังดูแล้วเป็นแนวใหม่จริงๆ
ครับ
ผมทำเพื่อชาติผมไม่ได้เป็นอะไรของใครผมไม่ได้มาตั้งพรรคเพื่อผลประโยชน์อะไรต่างๆอาจจะมาดูแนวใหม่
อืม
แล้วไม่ด่าใครด้วยนะไม่ด่าใครนะคุณพีไม่ได้ด่าใครนะ
ใช่วันนั้นผมฟังแล้วใครที่ที่ยังไม่ได้ฟังอยากจะให้กลับไปดูในรายการ Top Talk ของพี่ปองเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณพีรพันธ์ก็ให้สัมภาษณ์ที่
ใช่
Top News เนี่ยเราก็พูดพูดดีมากเลย
คือบอกว่าตัวเองอยากมาทำอะไรอ่ะไม่ได้บอกว่าใครไม่ดียังไง
คือเราฟังเราเรารู้สึกว่าเนี่ยคือคนที่ตั้งใจมาทำงาน
ใช่ แต่ปรากฏมีสองพรรค พี่ไม่เอ่ยชื่อนะ
อืม
ออกมาปั๊บเก่งกว่าใครในสามโลกแล้วด่ารัฐบาลทุกเรื่อง
อ่า
อะไรก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีสักอย่างหนึ่ง
โอ้พักนั้นลอยมาเลยครับพยางค์เดียวๆโดดๆ <laughs> ผมอยู่ในหัวผมเลย
เพราะฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้ปั๊บพี่บอกฉันไม่เอาด้วย
เออ
พี่ไม่ชอบคนที่หาเสียงแล้วด่าคนอื่น
อืม
พี่ชอบคนหาเสียงที่บอกวิสัยทัศน์บอกโครงการบอกความตั้งใจว่าตัวเองเข้ามาแล้วจะทำอะไรเพื่อประเทศชาติและประชาชน
ครับอืม
ทำอย่างนั้นดีกว่า
เอาละครับเดี๋ยวเราติดตามเรื่องดีมากกันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราแวะกลับมาคุยกันอีกหนึ่งพรรคการเมืองครับ ครับต้องขอบคุณทุกความเห็นด้วยนะครับที่เม้นเข้ามาพูดคุยกันก็เกลียวกราวเลยทีเดียวนะครับกับเมื่อครู่นี้ที่ประเด็นที่เราคุยกันไปเรื่องของเอ่อความฉุนเฉียวการยกตนข่มท่าน
เอออันนี้คำนี้ต๊อบใช้ถูกต้องมากโอเคตามอัพยกมือให้
ไม่เอาผงาดละ <laughs> โอเค อาถัดมาอีกหนึ่งพรรคการเมืองนะครับที่ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าจะมีการเรียกว่าดับฝันตระกูลชินกันแล้วเพราะว่ามาจากหญิงหน่อยนี่มีคนเขาตั้งคำถามบอกว่าหญิงหน่อยการออกมาสู้ศึก ครั้งนี้เนี่ยนะ เหมือนจะต้องการจะตัดคะแนนภาคอีสานเพื่อหวังจะสกัดพรรคเก่าอย่างเพื่อไทย คิดอย่างนี้ไหมฮะ
ก็อาจจะเป็นได้บ้างนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วพี่ก็ไม่รู้ว่าถ้าโพลนั้นเชื่อได้นะคะ
ครับ
เพราะอีสานโพลออกมาทีไรคุณหญิงสุดารัตน์มาเป็นเบอร์หนึ่งในอีสานตลอด
อืม
ก็น่าจะ ได้บ้างแต่พี่ว่าถ้าเพื่อไทยจะกลัวนะ อย่าไปกลัวคุณหญิงหน่อยให้มากเท่ากับกลัวภูมิใจไทย
ต่อครับ
จริง
คิดว่าเพื่อไทยจะเลือดไหลออกไปภูมิใจไทยไหม
มีแน่นอน
<laughs> และภูมิใจไทยเขาจะอ้าแขนรับไหม
แน่นอน
<laughs> เพราะว่าภูมิใจไทยเขายังไม่สามารถตีหรือเจาะไข่แดงได้ในบางจังหวัดในบางพื้นที่
แต่ในขณะเดียวกันเขาไปบางพื้นที่ที่เขาขอแลนสไลด์รายจังหวัด
อ้าวแล้วคำนี้แลนสไลด์มันก็สาบสูญสิครับเนี่ย
โอ้ยก็ไปฟังนักวิเคราะห์ทั้งหลายสินะ คุณต้อยเขาก็วิเคราะห์
พี่ต้อยพี่ต้อยพูดไว้เมื่อคืนนี้ดูอยู่
ก็บอกนะไม่ได้แล้วถ้าพี่พี่ก็บอกไม่ได้
อ่า อ
นักวิเคืราะห์หลายคนก็มองดูปัจจัยที่จะทำให้แลนสไลด์ไม่ได้การไหลออกจากเพื่อไทยไปสู่ภูมิใจไทย
ม
บ้านเสื้อแดงกลายเป็นบ้านเทิดไทยองค์ราชัน
อืม
ผลงานของลุงตู่หลายเรื่องที่ถูกอกถูกใจ
นี่เพื่อไทยเขาจะขุดออกมาทั้งตระกูลแล้วนะอันนี้หญิงอ้อนี่ละไอ้หญิงใช่หญิงอ้อนี่เปิดหน้ามาสู้สู้ศึก
มันก็เหมือนเวลาที่เราจะรบไม่ชนะเราต้องออกมาทุกทัพอ่ะ
ครับ อาจารย์คิดว่าการเปิดหน้าสู้ศึกครั้งนี้เนี่ยหญิงอ้อต้องการที่จะให้เห็นนัยยะอะไรทางการเมืองหรือเปล่า
ก็ต้องการสร้างขวัญกำลังใจให้กับคนที่อยู่ในเพื่อไทยว่าเอ้ยเรายังคงมุ่งมั่นและเอาจริงกันอยู่
ไม่ใช่แค่มาให้กำลังใจลูกอย่างนั้นหรือ
<laughs> คือมันก็ต้องใช้กระสุนเป็นหนึ่งนัดมันต้องให้ได้นกหลายๆตัว
แต่ดูท่ากระสุนจะหมดแล้วแหละเพราะดูแล้วทุ่มไม่อั้น
คือเขาให้กำลังใจลูกสาวได้ให้กำลังใจกับคนซึ่งอยู่ในพรรคได้
อืม ครับ
อากาศจะป้องกันเลือดไหลออกได้นะ
เหรอ
นะ ในเมื่อเอาจริงขนาดนี้แล้วยังจะไปทำไมอ่ะ
แหม เห็นการ์ตูนเมื่อเช้าแล้วก็อดขำไม่ได้จริงๆพวกอะไรนะเงาคามินเนี่ยนี่ไม่ไม่ใช่แค่บัญชาคามินนะอันนี้เงาคามินนะใช่ไหมไอ้ทีแรกแล้วผมก็มองเหมือนพี่หนุ่มสันติสุขอะ
อ่า
เหมือนแกมองกระจกก็เปล่าที่ไหนได้คุยพ่อกับลูกคุยกันเพราะว่าหน้าเหลี่ยมเรียวเชฟเหมือนกันเลย <laughs> นะฮะพออยากกลับบ้านแต่อีกคนนึงบอกน้องอยู่ข้างหลังน้องอยู่ข้างหลังเออคืออาเอ้ยอาก็อยากกลับเหมือนกัน <laughs> แต่อายังกลับไม่ได้
ก็เราก็บอกไม่มีใครห้าม คุณมาสิแต่คุณมีพันธะที่คุณจะต้องรับผิดชอบไม่ใช่เหรอ
เออ ครับ อืม
คือเวลาเขาพูดเขาพูดเหมือนมีคนกีดกันไม่เข้ามา
อืม
ไม่มีใครกีดกันนะ
ใช่ทุกคนก็อ้าแขนรับ
มาได้ เออ
นะครับแต่ครั้งนี้อุดมการณ์ต้องบอกว่าการที่พูดว่าพรรคเพื่อไทยกับพรรคไทยสร้างไทยก็คือพรรคของคุณหญิงหน่อย
อุ้ยคุณหญิงหน่อยเขาออกรายการเขาพูดปฏิเสธบอกอย่าไปนั่นอย่างนั้นเขาบอกถ้าเกิดใครเป็นพวกเดียวกันคนก็เลือกเขาแล้วเขาก็ยกตัวอย่างด้วยเมื่อตอนมีการเลือกผู้ว่ากทมเขาบอกมีคนถึงบอกว่าเนี่ยเลือกนะ
นะ ว่า นี่แถวบ้าน
เลือก เลือกทั้งเขาด้วยเลือกทั้งผู้ว่าด้วยแล้วเลือกสกด้วยพรรคไหนคะเพื่อไทย
เพื่อไทย <laughs> เหมือนแถวบ้านผมเลยอ่ะหรือว่าพรรคหญิงหน่อยมาพรรคหนึ่งพรรคของเพื่อไทยมาพรรคหนึ่งแล้วก็เป็น เอฟ ซี ของทั้งสองพรรคทั้งที่ไม่รู้เลยว่าสองพรรคเนี้ยเขายังไงกัน
คนละพรรคกัน
<laughs> ก็เป็นอย่างที่เห็นนะฮะ
เพราะฉะนั้นคุณหญิงหน่อยเขาบอกแล้วเขาไม่ใช่อย่าไปบอกว่าเขาเป็นพรรคอารมณ์อะไรอะไรทั้งสิ้น
อืมโอเคนะชัดเจนแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเรื่องลับมากที่พร้อมจะมาไขความลับสำคัญสำคัญชวนท่านผู้ชมไขกันไปด้วยกันด้วยนะครับเราจะกลับมาแบบนี้ทุกๆวันนะครับตั้งแต่เวลาช่วง สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงทาง Top News แล้วอีกหนึ่งช่องทางที่ท่านสามารถพูดคุยดูย้อนหลังได้ผ่านทาง YouTube ฝากติดตามด้วยนะครับชื่อว่าช่องน้องสลิมครับกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญวันนี้อาจารย์เสรีวงษ์มณฑาผมต๊อบวุฒินันท์นาหิมพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
เรื่องลับมาก